สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่มุกสิพามาเบิงหรือมาชมนะคะ บางคนเพื่อนๆถามว่าแม่มุก ชำแบบนั่นแม่มุกคือชำง่ายแท้เพิ่นเห็นแม่มุกชำต้นไม้นะคะ เพิ่นว่ามันติดง่ายว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าแล้วทำไมที่แม่มุกอ่ะชำมีแต่กิ่งน้อยๆว่าซั่น บ่แม่นมีแต่กิ่งน้อยเด้อค่ะ กิ่งใหญ่ก็มีนะคะ เดี๋ยวแม่มุกสิให้เบิ่งนะคะ เป็น กิ่งที่แบบบางครั้งอ่ะ มันจะพอเหมือนแบบบางคนก็จะเอาทิ้งนะคะ แต่ว่าสำหรับแม่มุกอ่ะ คิดว่ามันติดนะคะ เบิ่งทุกคนค่ะ ในกิ่งแบบเนี้ย บ่น่าสิติดแม่นบ่ทุกคน แต่ว่ามันติดแล้วนะคะ นี่กิ่งแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วก็สิมีกิ่งใหญ่ๆอีกแบบนี้นะคะ ทุกคนดูช่ำแบบนี้เลยนะคะ กิ่งใหญ่ สามารถเฮ็ดได้นะคะ แต่แบบเนี้ยถ้าเป็นกิ่งแบบนี้บ่จำเป็นต้องใส่ตู้อบก็ได้ค่ะ ชำไว้ข้างนอก แต่ว่าบ่ต้องให้น้ำบ่อยนะคะ ให้น้ำไม่ให้แห้งแต่ไม่ให้บ่อย ถ้าแห้งหลาย กะบ่ติดนะคะ แต่ว่าถ้าแฉะเกินไปก็ไม่ติดนะคะ ทุกคนให้พอประมาณ อาทิตย์หนึ่งรดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ อย่าให้ดินที่แบบเฮาช่ำน่ะแน่นจนเกินไปนะคะ ให้ดินพอประมาณนะคะคล้ายๆกับรวมๆอ่ะพี่น้องคะมีหลายต้นนะคะแม่มุกสีไหเบิงนะคะ มีหลายต้นนะจ๊ะเนี่ยมันอยู่ข้างในนะคะ มันอยู่ข้างในมีหลาย มันอยู่ข้างในนะคะ มีหลายต้นอยู่เด้อค่ะ เด้อนี่เห็นบ่กิ่งนี่ก็บ่แม่นว่าติด เป็นหยังคือบ่ยกออกมาให้เบิ่งมันก็ยกยากนะคะแม่มุกก็บ่อยากอันนี้เนาะค่ะคล้ายๆกับนี่บ่บางครั้งน่ะ บางคนอาจว่าสิว่าถ้าพูนี่เนาะอย่าเอาทิ้งก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ปักปัก ปักปักช่ำไว้แต่ปกติกิ่งแบบนี้บ่เน้นเอาหรอกค่ะ แต่ว่าอันนี้เหมือนแบบพ่อบ้านเพิ่นเก็บมา เพิ่นเสียดายนะเพิ่นก็เลยปักปักมันก็ขึ้นเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่กิ่งเนี่ย อันนี้แห้งสองกิ่งนะคะสองกิ่ง เดี๋ยวจะยกมาให้ดูนะคะ สองกิ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะยกมาให้ดูเด้อนะเอากิ่งเดียว นี่นะคะ กิ่งเดียว อันนี้กิ่งเดียว แบบไงนะคะ ได้นะนี่พร้อมเลยนะคะ นี่ตู้นี่แม่มกเปิดเมื่อวานนี่นะคะเปิดเมื่อวานนี่พร้อมที่สิถือแดดมากๆนะคะมื้อนี้ให้แดดแล้ว แต่ว่ากะ พี่น้องแข็งสีงามนะคะ เดี๋ยวจะดูข้างในอีกนะคะ จะดูข้างในอีกนี่ กิ่งเนี่ย อันนี้เห็นปะ เสียหายนะคะ ตัวนี้แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะเปอร์เซ็นต์การเสียก็นิดหน่อยค่ะนี่ตัวเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมทุกคนนี่ ถ้าเวลานั้นเท่ากับปักตรงนี้ค่ะ ตัดตรงนี้เนาะตัดตรงนี้ได้ เพราะว่าเป็นหยังคือตัดให้มันแตกปุ่มนะคะถ้าบ่แตกสิต้นนี้ก็สิถ้าผู้ใดมักต้นยาวก็บ่ต้องตัดก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับแม่มุกตัดเนาะตัดพูนค่ะข้างในผุนก็มีเด้อพี่น้องค่ะข้างในมันก็มีเห็นไหมเห็นไหมนี่ต้นเนี้ย ต้นมีก็งามนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยสวยเห็นไหม แบบนี้นะคะ งามเนาะแต่ว่าก็ได้นะคะ ได้อยู่นี่เห็นบ่เดี๋ยวแม่มุกใส่เบิ้งข้างในอ่ะ ดูมันก็ ล้วงลึกไม่ได้นะคะล้วงลึกไม่ได้นะ ข้างในโน่นก็มีนะคะ สามารถปักชำได้นะคะ เพื่อนๆบางคนสงสัยเพื่อนสงสัยว่าคือชำแต่กิ่งหน่อยๆแท้ปกติแล้วเฮาชำมันบ่แม่นชำปลูกไว้แบบว่าเฮาขยายพันธุ์ไปปลูกนำบ้านนะคะเฮาก็บ่จำเป็นต้องแบบ เอาแต่ว่ากิ่งใหญ่ก็บ่ค่อยนี่หรอกค่ะ กิ่งใหญ่ทั้งสวนบ่ค่อยชำนะคะ แต่ปกติแล้วสิชำประมาณนี้เนาะนี่พี่น้องคะกิ่งเนี่ย กิ่งนี่เห็นบ่ว่าเห็นว่าบ่มียอดนี่ เนี่ยกิ่งนี้อ่ะกิ่งเนี้ยเห็นบ่มียอดแบบนี้ ยังล่ำเขียวๆอยู่นะคะ ยังล่ำต้นเพิ่นก็ยังเขียวๆอยู่นะ เนี่ยยังลำต้นยังเขียวๆอยู่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยบ่เขียวเว้ย ปานตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยสี่ ตัวนี้ปักสี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ เสียหนึ่งนะคะ เสียหนึ่งติดสามนะคะ work มากนะคะ ทุกคนแต่ตัวเนี้ย ตรงนี้ปักสี่นะคะตรงเป็นของเก่านะหุ้ยงามงามค่ะพี่น้องคะงามหลายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ถามได้นะคะ ทุกคนถ้าใครมีความสงสัยว่าอยากชำแบบไหนเนาะจะเฮ็ดแบบใดถามได้นะคะ ถามได้แม่มุกสามารถ แชร์ประสบการณ์ในการปักชำได้เด้อผู้ใดสิถามนะคะ ถามได้เลยนะคะแม่มุกพร้อมที่สิแชร์ประสบการณ์ในการชำได้เด้อค่ะ เด้อสีขาวกับสีม่วง เปิดเมื่อวานนี้ค่ะ สมบูรณ์นะคะ ตอนแรกว่าอาทิตย์หนึ่งสิได้มัดบ่ถึงอาทิตย์ดอกค่ะพี่น้องคะสามารถมัดได้เลย เพราะว่าเราสังเกตได้ว่าตอนนี้เห็นไหมมันถืกแดดนะคะบ่ได้เหี่ยวแต่อันใดนะคะ ไม่ได้เหี่ยวเลยนะคะคล้ายๆกับ บ่มีความสะทกสะท้านกับพระอาทิตย์เลยค่ะ คือแบบเขาแข็งแรงมาก อันนี้หมายถึงว่าต้นเฟื่องฟ้าของแม่มุกอ่ะ หรือว่ากิ่งพันธุ์ของเราเลือกมาที่แบบดีนะคะ พี่น้องแบบสมบูรณ์แบบมากๆ เปิดใส่แล้วปกติแล้วถ้าเป็นบางถ้ากิ่งพันธุ์บ่ดีอ่ะเปิดแบบนี้นะคะ ถืออากาศแบบเนี้ย จะเหี่ยวนะคะ เปอร์เซ็นต์การรอดก็หลายอยู่แต่ว่าของก็สิมีต้นสิเสียหายเหี่ยวลงนะคะแต่นี่บ่มีสังเกตแล้วบ่มีนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ่แม่นแม่มุกเว้าเอาได้สังเกตเลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะ บ่มีต้นใดที่เหี่ยวเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหม ถ้าแบบนี้คือบ่แข็งแรงนะคะก็ถ้าคือต้นนี้บ่ขึ้นมาแล้วนะคะ เสียหายแล้วนี่ต้นเนี้ย เราจะดึงมาให้ดูนะคะนี่ถ้าแบบเนี้ย คือรากเขา เป็นเชื้อรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนขอบคุณ